วันนี้อัพเนี่ยโทรศัพท์ฉันอันนี้นะเดี๋ยวให้ดูนะโทรศัพท์ฉันอันนี้นะอันนี้ที่ใช้เป็นประจำเลยนะ ให้ดูว่าเคล็ดลับว่าเรียกงานหนึ่งงานเยอะเยอะ
วันนี้แม่มาบอกเคล็ดลับนะคะ
นี่ค่ะ ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่เห็นไหม เห็นอย่างว่าอะไรนี่นี่นี่ตัวเลขเอาแปะไว้อย่างนี้เลยเนี่ยแปะไว้เป็นสติ๊กเกอร์ไว้ข้างหลังอย่างนี้เลยเพราะว่ามันก็ เนาะ
คือ
มันจะโดดเด่นนะ
ใช่
มันจะโดดเด่นมันแล้วใครใช่ไหม
เป็นเรื่องของการติดต่อเจรจาสื่อสารค่ะแม่
นี่แหละใครเขาจะบอกว่าพี่อ้วนทำไมมีแต่คนเรียกพี่อ้วนทำไมมีแต่คนใช้งานพี่อ้วนเยอะมากแล้วบางทีเรียกค่าตัวนะก็ไม่ได้เรียกถูกๆนะฉัน
เออ
เรียกค่าตัวแพงนะเขาก็ใช้งานฉันนะก็เห็นไหมล่ะค่าตัวบางทีแพงกว่าดาราเด็กๆอีก
จริงแม่อันนี้ confirm เลย
มันเหมือนอะไรแล้วมันบอกว่า เขาก็จะบอกกันบอกคุยกับพี่อ้วนแล้วสบายใจอ่ะมันก็ส่งเสริมตรงนี้ด้วยแต่นี้ไอเราเป็นคนไทยเราก็เชื่อเรื่องตัวเลขใช่ไหมล่ะศาสตร์ตัวเลขศาสตร์มงคลอะไรพวกเนี้ย
ใช่
ก็เลยมาเหมาหมดมีเท่าไหร่มาหายอ้อนถึงที่นี่
แม่อันนี้อันมอบไม่ให้แม่ก่อนแม่เหมา
เหมาหมดเลยนะคะอันนี้แม่เหมาหมดเลยเนี่ยเป็นปึ้งๆอย่างนี้เลยเนี่ย
ใช่
เอาคือจะอย่างนี้ค่ะ จะเอาไป แปะโทรศัพท์จะเอาไปแปะไว้หน้ารถทำงานใช่ไหมจะเอาไปให้น้องสาวแปะไว้หน้าร้านจะเอาให้ลูกหลานนะแปะไว้กับโทรศัพท์เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบเป็นงานที่
ติดหน้าร้าน
ติดหน้าร้านติดหน้าร้านติดหน้าโรงงานเพราะว่ามันคือเบอร์มหามงคลแล้วก็อันเนี้ยที่แม่อ้วนเชื่อใจอ้อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ้อนเนี่ย เขาก็จะมีอาจารย์ที่เรานับถือกันจริงๆเนาะพ่ออุ้ยนะคะก็เป็นคนเขียนอักขระโบราณล้านนาแล้วก็
ใช่ใช่ เป่าปลุกเสก
ปลุกเสกเป่าทำพิธีขาวนะทำพิธีขาวนี่ไงก็เลยมาเหมานี่ไงเห็นไหม
ใช่
อันนี้เป็นมีเท่าไหร่เอาหมดนะแล้วก็มีแค่นี้ <laughs> แล้วถ้าเกิดใครอยากได้ยังมีเหลือ
จำกัด เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะคะแม่มันไม่ใช่แบบสติกเกอร์แบบเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยเขามีสีทอง นูนขึ้นมาสีทองสีทองเป็นสีแห่งการรับทรัพย์ดึงดูดทรัพย์ มันความหมายดีมากแล้วก็เป็น เนี่ยค่ะฉัตรบารมี12ชั้นเราจะมีบารมีด้วยนะคะแม่ บารมี12ชั้น
นี่ไง
ใช่แล้วก็เป็นตัวเลขมงคล2894เป็นเลขหงส์การติดต่อเจรจาสื่อสารค่ะ
อย่างนี้เลย นี่ไงก็ แล้วเธอรู้ไหมก็มีแต่คนถามฉันนะบอกพี่อ้วนทำอะไรอ่ะ
ไม่เลยเหมาไปเลยใช่ไหม
ฮะเหมาก็เหมาหมดไม่คืออย่างนี้พี่คนก็จะถามว่าแม่ทำอะไรทำไมแม่เฮง คือลองสังเกตดูนะทุกคนจะเห็นฉันนะอยู่ทุกสื่อในประเทศไทยทุกช่องเลยคนก็จะเชื่อไหมงานแบบงานร้องเพลงลูกทุ่ง งานอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มันก็ได้มาตลอด4-5 ปีอะเพราะว่ามันเหมือนเราศรัทธาเนาะ
ใช่ค่ะ
ฉันเป็นคนศรัทธาพ่ออุ้ยนะพ่ออุ้ยล้านนา
เพราะอุ้ยอ่อน
นะพ่ออุ้ยอ่อนแล้วก็เราศรัทธาจริงดีจ้ะเธอรู้ไหมจะเล่าให้ฟังเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเจอผู้ชายคนหนึ่งนะ
คือดีมาก
เขามีสินค้าที่ส่งออก จะพูดส่งออก อยู่ส่งออกเขาส่งออกเขาไปโรงงานมหาชนใช่ป่ะแล้วอยู่ๆก็บอกฉันบอกว่าจะเอาสินค้ามาให้พี่อ้วนอ่ะคันรถหนึ่ง
โอ้
700,000 กว่าบาทเราก็บอกโอ้โหเหรอ ให้พี่อ้วนฟรี700,000 กว่า
โอ้
ให้พี่อ้วนฟรีฉันก็เลยจะเอามาแจกแบบลูกค้าในไลน์ออฟฟิศฉันน่ะใครซื้อนู่นซื้อนี่จะแถมไปเลยอ่ะ
ค่ะ
จะแจกแถม
ถ้าใครเป็น FC แม่นี่คุ้มค่า
700,000 กว่า ให้ฟรีบอกทำไมอ่ะก็ให้พี่อ้วนเธอรู้ไหมมีพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้
เขาก็มีพรีเซนเตอร์เป็นดาราดังคนนะดาราดังเลยชื่อดังเอ่ยไปก็รู้จัก ใช่ไหมอยู่ๆนะก็ติดต่อฉันมาว่าอยากได้พี่อ้วน
อืม
เห็นพี่อ้วนอ่ะไป <laughs> เห็นพี่อ้วนอ่ะไปทำ ไปลงใน YouTube ของ ต้นหอม
อ๋อ
เห็นพี่อ้วนลำบาก
ที่
เห็นพี่อ้วนลำบากไปญี่ปุ่นดูป่ะ
หนูดู ดู
นั่นแหละแล้วพอเสร็จปุ๊บนะเขาดูเสร็จปุ๊บเธอรู้ไหม มันเหมือนนะเมตตานะก็มีหนังใหญ่เรื่องนึงก็ดูจากตรงเนี้ย แล้วเอาฉันไปเล่นเป็นช่างเสริมสวยที่เคยไปเป็นช่างอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะ เหมือนชีวิตจริงฉันเลยเขาดูตรงนั้นเขาทำหนังเรื่องนี้พอดีเอาพี่อ้วนมา แล้วบอกเลยว่าค่าตัวก็คือแบบเท่าดาราใหญ่เลยนะ เท่าดาราเบอร์หนึ่งเลยนะค่าตัวที่เขาเสนอมานะเราก็โอเคเนี่ยอย่างเงี้ย
ใจมากอืม
แล้วมันเหมือนมันเป็นเรื่องวาสนา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันเป็นเรื่องวาสนา
แม่มีเมตตาด้วยแหละ
ใช่แล้วตอนนี้ไอ้วาสนาเนี่ย
เสน่ห์
พอมันมาจูนเราก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวเป็นของดีอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบรวมกันโป๊ะโป๊ะโป๊ะไปเลย ฉันก็เลยมีความรู้สึกทำไมฉันโชคดีอย่างนี้แล้วตอนนี้
เนาะมันจะมีความรู้สึกเองว่าเฮ้ยอะไรมันเข้ามาแบบเรา
แล้ว จริงๆ ไอ้อ้อนลองคิดดูว่าดาราเบอร์หนึ่งอ่ะของประเทศไทยที่แบบเอ่ยชื่อไปมีคนรู้จักอ่ะ
รู้สึก
อยู่ๆเขาเปลี่ยนพรีเซนเตอร์มาเป็นฉันนะ
อุ้ย
จริงๆฉัน ทำไมอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าดูพี่อ้วนหนูชอบอ่ะเอาพี่อ้วนอ่ะ พี่อ้วนอ่ะคือใช่เลยอ่ะคือเขาบอกว่าพี่อ้วนอ่ะเป็นคนที่ พอดี
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไฮโซ เป็นเหมือนแบบเป็นคนพอดีพอดีแล้วก็เป็นคนที่ติดดินอยู่กับชาวบ้านได้
จริง
และเป็นคนมีทุกมิติ เขาพูดอย่างนี้จะแบบรวยก็ได้สวยก็ได้บ้านนอกก็ได้กินข้าวข้างทางก็ได้อะไรก็ได้อะไรเงี้ยแล้วเขาคิดว่ามันตรงกับสินค้าจ้างฉันดูสิฉันยังตกใจโอ้โห อะไรอยู่ๆแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวนะพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งนัดคุยพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่งใช่ป่ะนัดไปเจอตัวคุยเลยจบเลยพรุ่งนี้แต่ว่าเขาโอเคแล้ว แล้วก็วันพรุ่งนี้บ่ายโมงอ่ะ ก็นัด
นี่เดี๋ยวแม่ต้องบินไปเลยใช่ไหม
บินกลับคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าถ่ายช่องวันใช่ไหมตอน10 โมงอ่ะนัดคุยพรีเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งนะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโปรตีน คือเขาก็ดูเราว่าอายุ60กว่าแล้วกินโปรตีนแล้วมัน
60 กว่า
60กว่าหนู60 กว่าแล้วก็
60 กว่า ถ้าเป็นราชการนี่คือเกษียณแล้วนะคะแต่ยังไม่เกษียณแม่อ้วนยังไม่เกษียณ
เกษียณไปแล้ว ยังรับงานละคร4หนัง4รายการพรีเซนเตอร์อุ้ยรีวิว
แม่บอกตื่นตั้งแต่ตี 5คุณ
เห็นไหมเหนื่อยมากเห็นไหมอ่ะแล้วก็พูดจริงๆนะว่าเดินทางไปไหนมาไหนฉันก็ต้องอุ่นใจนี่ฉันบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าใครถ้ารู้จักกับฉันนะฉันจะเป็นสายมู คนที่เป็นสายมูก็จะรู้ว่าฉันมูจริงๆ